ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมผู้ยังปองปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันแล้วครับผมกับช่องเกษตรกรลูกไทบ้านครับคือเก่าเหมือนเดิมลูกในบ้านหวานในสวนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่พิกัดอยู่ที่บ้านโนนฤาชัยครับตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งควายงามพี่น้องครับ มาเบิ่ง ยกโคมเนาะมื้อนี้เนาะครับนี่ครับ มื้อนี้ ควายคอกหมอส้มครับผม จำใจเนาะจำใจขาย บ่อยากขายดอกแต่ว่า มี ธุระไผมันเนาะก็เลยต้องได้ขายครับ เพิ่นก็เสียดายอยู่ก็เลยนี่แหละครับ อยากหาผู้รับ รับต่อเนาะไปเบิ่งไปแย่งครับ นี่ครับกำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับทั้งสามตัวเลย ให้เบิ่งแม่ครับ งามครับผม หนังหนาเนื้อหนาครับ นี่ครับเบิ่งขาพี่น้อง ขาใหญ่เนาะ นี่ครับ ควายงามครับตัวนี้ครับเป็น ผู้ใดมักเนาะเป็นแม่บอกได้ครับ ให้ลูกหัวปีท้ายปีพี่น้องครับอันนี้ลูก ตัวกลางนี่ปีนึงครับนี่ตัวใหญ่แล้ว อันนี้เป็นอ่าของอัน พอพอควายบ้านนี่เนาะ อ่า อันนี้ได้ปีหนึ่งครับ ตัวเมียทั้งสองเนาะ นี่ครับ
แม่นตัวเมียทั้งสอง
อันนี้ได้สองเดือนครับเพิ่งออกมาอันนี้เริ่มขึ้นอีกแล้วครับเดี๋ยวก็สิได้ ทับอีกได้เลย นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ข้อใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่างใหญ่ๆเนาะ ผู้ใดมักครับผม เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ ทรงงามพี่น้องครับ ข้อใหญ่กะโหลกหนาท้ายก็ใหญ่ ขาใหญ่ครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลย นี่ ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับหมอส้ม
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
ต่อรองได้คุยกันได้มาฮอด
แสนหาครับผู้ใดมักกะ ลองสอบถามกันเบิ่งครับ ขายยกโคมนะครับ พี่น้องครับ คันเพื่อนอยากได้แยกเลย
มันแยกบ่ได้
แยกให้เพื่อนอยู่บ่ อยากขายยกโคมเนาะเพราะว่าบอ
เออ มันแยกบ่ได้
สาเหตุที่ขายนี่คือบ่มีคนเบิ่งให้ครับ ก็เลยจำใจซะไปเนาะใส่คำว่าจำใจล่ะจำใจต้องขายครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีคนเบิ่งครับ นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งสิเลยครับ เบิ่งกันเอาครับ ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ อ้อมๆเลย ตามักครับ งามงาม
เป็นเอกโลด
ขาใหญ่ๆจังซี่ครับ พี่น้องครับนี่ ท้ายใหญ่ขาใหญ่ อ่างก็ใหญ่ นี่ครับ
ของมันบวมละ เดี๋ยวมันก็ขึ้น
อืม นี่ครับ หัวปีท้ายปีเนาะอันนี้คือลูก
แม่น
เพิ่งได้สองเดือนครับพี่น้องครับนะ ท้ายย่อยแล้วเนาะเดี๋ยวก็สิได้ขึ้นอีก
แม่น เดี๋ยวก็ขึ้นอีกละของมันเริ่ม
ครับ นี่ครับ
ลงละ
ตัวลูกนี่ก็ ปีหนึ่งครับ กะสูงถือว่าสูงเนาะ สีซ้ำแม่เหรอครับ
สูงโครงสร้างได้
ครับ ขาใหญ่คือกันครับควายแม่นี่ขาใหญ่สู้สู้โตครับ
อัตลักษณ์ควายได้
อืม เขาตำราครับควายไทยครับ ป้องขางาม กำไลขาก็มี
ของข้อก็มี
ป้องข้อก็มีตาแต้ม แก้มจ้ำมีครบครับ หางงามครับพี่น้องครับ หางยาว
อ้าว
หางยาวเป็นพ่วงเป็นผู้ครับนี่ครับ เลยเข้าไปเลยเนาะ เลยน่อง นี่ครับ หางยาวครับท้ายไง เปิดไว้อยู่ที่
แสน
สิบห้าร้อย ครับแสนห้า ผู้ใดมากกะโทษ
แสนห้าหมื่นบ่แม่นสิบห้าร้อยเดะ
ครับแสนแสนห้าหมื่น
แสนห้า
อืม ว่าผิดเนาะ <laughs> มันสิว่าเอ้ย มันควายอีหลีควายปลอมมันคือว่านี่แถวมันสิว่าดิเนาะ นี่ครับ สิบห้าหมื่นครับประมาณสิบห้าร้อย นี่นี่ อันนี้ลูกมันพี่น้องครับนี่ ผมอยากให้เบิ้งครับ ได้แม่สุโตครับ อันนี้คือพอพอบ้านๆ กันแม่นเอาไปเป็นแม่บล็อก ผู้ใดมัก สายควายงามครับ สายใดก็ล่อง เอาไปล่องเบิ้งได้ครับผม ไทยเบิ้งครับมักไผมักมั่นครับ นี่ครับ ถือแพงว่ากันเอา สนใจก็โซสอบถามได้ครับ ฝากเบอร์เนี่ยหมอสม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
เจ็ดแปดห้าหก
เจ็ดแปดห้าหกครับผมเบอร์สายตรงเลยครับ เบอร์หมอสมครับ โทรสอบถามราคากันได้เนาะ พิกัด อยู่ที่บ้านโนนลือชัย ตำบลบ้านแดงครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ไกลกะมีหยังกะคอมเมนต์สอบถามไว้ครับ ผมกะสิมาตอบให้เนาะคัน ตอบบ่ได้กะสิมาถามหมอสมเพิ่นให้ นี่ครับ เพิ่นอยากหาคนไปไปเบิงไปเบิงต่อไปดูแลต่อ จำใจขายว่าซั่นดิ อ่าให้เบิงอ้อมๆเลยครับ ควายงามๆครับ หนังดำเลยครับดำปื๊ดเลย ขางามครับ ขาขาว ขาใหญ่ ขาหลังใหญ่ครับผม รับน้ำหนักได้ดี เวลามีท้องมีหยังครับ นี่ครับกะโหลกใหญ่ กินหญ้าเก่งครับพี่น้องครับควายอ้วนเนาะอ่างไง
มันกินยาบ่หิพอมันกินบ่
อืมนี่ครับ อันนี้หญ้าไม่ยลาบหญ้าหยังก็กินเบิดครับพี่น้องครับบ่มีหีหญ้า อ่า เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ พิจารณาเอาเนาะ สนใจโทรสอบถามเลย ย่านอยู่เลย
มันไม่ชน มันบ่ตามบ่ต้องย่านไอ้นั่นได้
<laughs> นี่ครับ
ไม่ชนหรอก
<laughs> ตัวใหญ่ๆสิเลยพี่น้อง ขาใหญ่ครับ สูงร้อยสามสิบห้าบวกบวกครับพี่น้องครับ อันนี้ผู้ผู้เจ้าของขายครับนี่ครับ โทรสอบถามได้ครับ ขอเบอร์ฝากอีกเทื่อนึง เบอร์หยังก็
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
เจ็ดแปดห้าหกค่ะ
เจ็ดแปดห้าหก เดี๋ยวผมเอาขึ้นเบอร์ไว้ในคลิปครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเนาะ ต่อรองราคากันได้ครับผม มากหน่อยมากหลายซ้ำใดก็ลองลองโทรเขามาคุยกับเพื่อนเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้กับพามาเบิงควายงามครับ บ่มีหยังหลายเนาะ ขายยกโคมครับ นี่บัดนี้มาเบิงลูกครับ เมื่อกี้เบิงแม่แล้ว อันนี้ลูกได้ปีนึงครับผมนี่
น่าจะปีนะ ปีน่าจะปีแต่ว่าผู้นี้ได้ ได้เดือนของวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี่ครบสองเดือนตัวนี้
อืม โอ้วันที่หนึ่งนี่สิครบสองเดือนเนาะตัวน้อยนี่
เนี่ยคนนี้วันที่หนึ่งจะครบสองเดือนเกิดหนึ่งตุลา
นี่ครับ หนึ่งตุลา วันที่หนึ่งนี่ครบสองเดือนครับ ได้แม่สู้โตครับนี่ครับ ขาใหญ่ครับ ขาใหญ่หนังหนา โอ้งามครับคุณนะ ขายยกโคมนะครับผมสามตัวนี้เนาะ นี่ครับ สิบห้าหมื่นครับผม ต่อรองกันได้ ถือแพงสอบถามกันเอาครับ ผู้ใดอยากเบิ่งละเอียดก็นี่ครับ ทักคอมเมนต์ได้ครับผม ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับพามาเบิ่งควายงามเนาะ นี่ครับคอก พิกัดบ้านโนนลือชัยตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เข้ามาเบิ่งได้เนาะ
จ้าแม่จ้า
อันนี้คืออยู่ตลอดเนาะอยู่สวนครับผม
จ้าจะอยู่ตลอดติดถนนใหญ่หาบ่ยาก
ครับ ผู้ใดเข้ามาทางตำบลบ้านแดงก็ถามเลยครับคอกควายหมอส้มอยู่ไส เข้ามาเบิ่งกันได้ครับ หรือผู้ใดอยู่ไกลก็เบิ่งผ่าน YouTube เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตาม ให้กำลังแรงใจเนาะเพื่อสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปครับผมนี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับ จากกันไปด้วยบรรยากาศนี่ครับงามๆครับควายงามๆ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ลูกฉันถาม